สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี ตี 5ตรงครับมาพบกัน หลายคนก็เฝ้ารออยู่ครับ ว่าวันนี้หนุ่มเสรภูมิจะพูดเรื่องอะไร วันนี้ผมขอพูดเรื่องสื่อหน่อยนะครับ หลายคนเขาบอกว่าเชียร์เหลือเกินครับ อยากให้พูดเรื่องสื่อครับ การที่เอาไมค์ไปเคาะหัวนายกรัฐมนตรีครับ ระเบียบของสื่อบ้านเราเนี่ยครับอย่าบอกว่าสื่อเลยครับนะสื่อในทางที่เลวร้ายมันก็มีครับ สื่อที่ยุยงปลุกปั่นก็มี สื่อที่อคติก็มีครับ ที่ปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยครับ คนหนึ่งเอาไมค์เคาะหัวนายกรัฐมนตรี คนหนึ่งบอกมารับรางวัลครับ เห็นไหมฮะผมไม่ได้ถามไปที่สื่อเท่าไหร่หรอกครับ ผมถามไปที่สมาคมสื่อ เวลามีปัญหาอะไรก็จะบอยคอตก็ออกมาปกป้องสื่อครับ แต่สื่อรังแกชาวบ้านนะครับ รังแกนายกรัฐมนตรีครับ สมาคมไม่เห็นรีบออกมาแล้วครับ ตกลงเนี่ยครับ มันเป็นสมาคมอะไรครับ ผมก็เป็นสื่อครับ แต่ว่าเป็นสื่ออิสระ ที่ไม่ได้ขึ้นกับสมาคมหรอกครับ เพราะว่าสมาคมเขาไม่เอาผม ผมพูดตรงๆอย่างนี้ครับ ผมมันน่ะค่อนข้างจะปากมันเลวร้ายหน่อยหนึ่งนะคือฐานันดรสี่ที่บอกว่าเนี่ยครับ ว่าตัวเองเนี่ยครับ เป็นฐานันดรสี่แต่ชั่วโมงนี้ครับ อย่าบอกว่าฐานันดรสี่เลยครับ เพราะว่าคุณค่าไม่ควรที่จะเป็นฐานันดรสี่ครับ ผมบอกว่าเป็นหมาเฝ้าบ้านมันยังไม่ได้เลย เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าการทำข่าวเนี่ยครับ มันต้องเป็นกลาง มันต้องไม่มีอคติอยู่ในตัวเองครับ อันไหนถูกอันไหนผิดก็ว่ากันไปครับ มันต้องเป็นหูเป็นตาแทนพี่น้องประชาชนครับ คอยปกป้องผลประโยชน์สาธารณะเป็นใหญ่ครับ แต่นี่ฮะเขาเรียกว่าสื่อมักง่าย สื่อเอากระแส สื่อเอายอดวิว สื่อแข่งขันกันครับ ใครจะรายการไหน จะยอดวิวเยอะ รายการไหนครับ คนจะสนใจเยอะ จะผิดจะถูกกูไม่รู้ครับ สื่อตั้งตัวเป็นศาล สื่อตั้งตัวเป็นพนักงานสอบสวน ชี้ผิดชี้ถูกสังคมอยู่ทุกวันนี้ครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ต้องก็ได้ครับ ถ้าสื่อเข้าไปตรงไหน ไมค์จ่อปากแล้วสื่อต้องเป็นเทวดา สื่อต้องถูกทุกเรื่องครับ ทั้งที่สื่อเองครับมี กิริยามารยาทแบบเลวทรามต้องบอกงั้นครับ อย่างเราที่เห็นนี่ครับขนาดเป็นผู้หญิงแท้ๆครับ ยังรักความรุนแรง เวลาตัวเองโดนกระทำ เรียกหาสิทธิเสรีภาพ เวลาไปกระทำกับคนอื่น ไปละเมิดสิทธิ์ของเขา กับแสดงความยินดี ชอบใจครับ อย่างนี้เลยครับสื่อครับ อย่างนี้เขาเรียกว่านักเลงขี้หมา นักเลงสันดานชั่วเกะกะละลานไปชั่ว อย่าบอกว่าสื่อเลยครับ เห็นไหมครับ มันเคยสร้างสรรค์ตรงไหนล่ะครับ มันมีแต่ ถล่มอย่างเขาอย่างเดียวครับ ไม่เคยคิดครับ ว่าบ้านเมืองมันบอบช้ำยังไงครับ บ้านเมืองเรานี่ครับ มันบอบช้ำเพราะสื่อนี่แหละส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าสื่อตอนนี้ครับ ผมบอกเลยหาดียาก หาดียากครับ แต่อ้างตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นสื่อหลัก อย่างพวกผมนี่ครับเขาไม่ให้เครดิตว่าเป็นสื่อแล้วครับ แต่ผมออกมาเนี่ยผมอยาก เตือนความรู้สึกของพวกมึงบ้าง เตือนความทรงจำของพวกมึงบ้างครับ เวลาเผด็จการออกมาเขากดหัวอยู่ใต้ตีนแท้ๆครับพวกมึงไม่เคยพูด พูดไม่ได้ จัดรายการบันเทิงไปครับไม่เคยเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนเลย นี่แหละครับสื่อครับ สื่อแบบนี้ก็มีครับ อ้างสารพัดครับ และหลังๆนี่ครับ สื่อเองเนี่ยครับ ไม่ได้ความสำคัญในเนื้อข่าวนะครับ ให้ความสำคัญในยอดวิว วิจารณ์อะไรก็ได้ครับจะผิดจะถูกกูไม่รู้ครับขอให้ยอดวิวกูดีคนดูเยอะอย่างที่ผมว่านะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ผมอยากพูดวันนี้ครับ ส่วนที่สองหลายคนถามมาบอกว่าหนุ่มเสรภูมิวันที่28นี่ม็อบจะเยอะไหมคนจะเยอะไหมครับ มันก็ต้องมีบ้างนะครับ แต่พี่น้องประชาชนจะหลั่งไหลเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะ ผมและเชื่อ ว่าสถานการณ์ทุกวันนี้ครับ มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ เราก็เห็นว่าไอ้หน้าที่มัน ไปนั่งหน้าสลอนกันอยู่เนี่ยครับ โรงแรมรัตนโกสินทร์เนี่ยครับ พวกคุณไม่รู้เหรอว่าไอ้พวกเนี้ย มันทำมาหากินอะไร พี่น้องประชาชนเขาก็รู้กันทั่วประเทศว่า มันไม่ได้ทำมาหากินอะไรครับ มันมีหน้าที่ค้านอย่างเดียวครับ ผมเคยพูด รัฐบาลนี้จะทำดีแทบตายครับ แต่พวกนี้ไม่เห็นหรอกครับ แต่ไอ้คนทำชั่วทำเลวมาครับ จะมาแบบไหนก็ ไม่รู้ครับ แต่กูชอบ กลุ่มนี้ชอบครับ กูก็เฉยๆครับ กูก็ทำมาหากินของกูไป ไม่ได้สนใจอะไรครับ นี่คือเมืองไทย นี่คือประเทศไทยครับ ผมเนี่ย ถึงเรียกร้องไงว่า ถ้ารัฐบาลนี้ครับ ไม่จัดการเรื่องสื่อ หลายคนบอกว่าไปแตะสื่อนี่ครับ เดี๋ยวก็ผิดกฎหมาย ไปละเมิดสิทธิ์เขาครับ คืออย่าลืมว่า ไอ้สื่อยุยงปลุกปั่นมันก็มีนะครับ ผมดูแล้วตอนนี้ครับ หาน้อยมากครับ สื่อที่ปกป้อง ระบอบประชาธิปไตยครับ กล่าวหานายกรัฐมนตรีจะขายชาติบ้างละขายแผ่นดินบ้างละครับ ซึ่งเขาก็ถามครับ เขาก็ถามบอกว่า ตรงไหนประเทศไทยเสียแล้วบ้างครับ เสียเพราะนายกอุ๊งอิ๊ง เสียเพราะนายกเศรษฐา เสียเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ย ตรงไหนเสียแล้วบ้างครับ ที่เถียงกันอยู่นี่ครับ คือมันไม่เป็นที่ดินของใครครับ มันเป็นที่ทับซ้อน เถียงกันอยู่นี่ครับ ถ้าเขาลุกล้ำเข้ามาเราก็ต้องเจรจา ต้องผลักดัน ผลักดันก็ยังไม่ได้ครับ เราก็ต้องคุยกัน ว่าคุณทำแบบนี้ไม่ถูกนะ คุณจะเข้ามาที่ทับซ้อนแบบนี้ ขุดหลุมเพาะ ขุดคูเด็ดอย่างเงี้ย นะฮะ มันไม่ได้นะ ก็ต้องเจรจากันครับ แต่ถ้าเขาพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง เราก็จนปัญญาแล้วครับ มาตรการต่อไปจะทำเรายังไง1 2 3ก็ว่ากันไปครับ อย่าลืมว่า เราเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะ ต้องไตร่ตรองครับ เราเคยรบกับเขมรมาแล้วครับ ในปี54สมัยประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เผด็จการล้วนๆครับ รัฐบาลทหารล้วนๆครับ คนตายไปเท่าไหร่พี่น้องประชาชนบาดเจ็บไปเท่าไหร่ครับ เสียหายไปเท่าไหร่ มันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพไม่ว่าจะคนตามชายแดนตะเข็บชายแดนต่างๆออกมาเรียกร้องครับเจรจาได้ให้เจรจากัน นี่คือเหตุผลครับ แต่ม็อบพวกนี้ออกมาครับ ปั่นกระแสคลั่งชาติ ดาราต่างๆออกมาครับ นะฮะ ใครอยากได้แสงครับออกมากันจังครับ เหมือนจะต้องจับปืนเนี่ยไปเข่นฆ่ากันวันพรุ่งนี้วันเมื่อรืนนี้ครับ คือเราจำหน้ากันได้หมดว่าไอ้ใครบ้างครับ เลือดรักชาติมันสูบฉีดกันดีเหลือเกินครับ นะ คนนั้นก็รักคนนี้ก็รักครับ ผมก็รักครับ แต่รักชาติต้องมีสติครับ ไม่ใช่ว่ารักชาติแล้วครับมาเข่นฆ่ากันเอง มาเหยียบย่ำกันเองครับ เห็นไหมฮะ เขมรเขาทำอยู่นั่นนะ คุณตอนนี้คุณไม่ใช่ว่าม็อบรักชาตินะ ชาวบ้านชาวเมืองเขาตราหน้าคุณบอกว่า คุณนี่ คือม็อบ เขมรแล้ว มันเป็นไปได้ไงครับ เขาบอกว่าคุณเป็นม็อบเขมรครับ ม็อบฮุนเซนแล้วครับ นั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนเขาไม่เชื่อว่าคุณรักชาติจริงไง คุณต้องการที่จะล้มรัฐบาล คุณไม่ชอบรัฐบาล ที่เขาคิดเนี่ยครับ จริงอย่างผมว่าไหมล่ะครับ พี่น้องประชาชนโทรมาหาผมครับในรายการ บอกให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี อยู่ก็ไม่ทำงานออกไปแล้วยังละลาน พยายามที่ยกตนข่มท่าน คิดว่าตัวเองมี power ตัวเองนี่ดี ตัวเองนี่เด่นครับตัวเองสามารถกุมเสียงทั้งหมดครับ แต่ปรากฏว่า พรรคการเมืองที่พูดคุยกันไว้ ก็ไม่ไปอย่างที่คิดครับ ไม่ไปตามที่คุณนัดครับ มิหนำซ้ำครับ ยังออกแถลงการ ยังออกมาต่อหน้าสื่อบอกว่าจะสนับสนุนรัฐบาลนี้ต่อไปครับ รัฐบาลนี้นะ เขากำลังมุ่งหวังนะที่จะทำงาน ทุกคนก็รู้ครับ ไอ้ที่นั่งอยู่ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ทุกตัวนะครับ รู้ทุกคน ว่าปัญหารัฐบาลตอนนี้มันไม่ใช่อยู่ที่พรรคเพื่อไทยครับ มันอยู่ที่พรรคร่วม แล้วพรรคเพื่อไทยเขาจัดการพรรคร่วมนี่ครับ มันผิดตรงไหนล่ะครับ เพราะว่าเขาอยากทำงาน เขาอยากทำนโยบายที่เขาแถลงไว้ครับ ให้มันสะดวกโยธิน ให้มันเป็นไปตามนโยบายที่เขาแถลงไว้ครับ เวลานโยบายต่างๆมันติดขัดคุณก็ไปด่าเขาในสภาผู้แทนราษฎร มิหนำซ้ำไปด่าต่อหน้าสื่ออีก ด่าไม่มีชิ้นดีเลยครับ เวลาเขาจะแก้ไขเขาจะปรับปรุง เพื่อให้โครงการต่างๆมันเดินต่อไปได้ มึงก็ออกมาเห่าหอนเขาอีก ตกลงน้ำหน้าอย่างนี้เหรอครับ สันดานอย่างนี้เหรอครับ ที่บอกรักชาติ อยากให้พี่น้องประชาชนมีเงินมีทอง มีอยู่มีกินครับ พวกมึงตอแหลครับ พวกมึงไม่ได้หวังดีต่อประเทศชาติเลยครับ พวกมึงหวังว่าถ้ามีอำนาจเผด็จการเข้ามาแล้วครับ ยึดอำนาจมาแล้วครับ พวกมึงจะได้กุศลผลบุญที่เขายื่นให้ครับ มาแก้กฎกติกา เพื่อพวกมึงจะได้กินกับเขาบ้าง ประเทศชาติจะเสียหายย่อยยับยังไงกูไม่สนครับ กูขออย่างเดียวละครับว่า กูได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ คือมันเคยตัวครับ มันได้ประโยชน์สักเคยตัวครับ โดยที่ไม่ผ่านความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนครับ เวลานั้นก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ครับ พี่น้องประชาชนเห็นด้วย พี่น้องประชาชนต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ครับ แต่ตัวเองครับ แม้แต่ลงสสยังไม่ลงเลยครับ บางคนก็โดนคดี ผิดกฎหมายเลือกตั้งมาด้วยซ้ำไปครับ ไม่มีสิทธิ์ แต่ออกมาเพ่นพ่านออกมาเห่าหอนอยู่ตอนนี้ วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นครับ ไม่ได้มองตัวเองแล้วว่าตัวเองนี่ครับเป็นอะไรอยู่ ที่เล่นการเมืองที่เข้าสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้เนี่ย แม้แต่สมัครสสยังไม่ได้เนี่ยครับนะเพราะเหตุใดครับ ก็แปลกครับ สื่อต่างๆก็เชิญพวกนี้เข้าไปครับ คือมันว่างงานครับ เป็นสสก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ทำเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์การเมืองอย่างเดียวครับ งานการไม่ทำไม่ได้สนใจอะไรเลย นั่นหมายความว่า วินาทีนี้ครับ เอาคนที่มีปัญหาเนี่ยครับ มาออกสื่อ แล้วมาพูดว่าตัวเองนี่สุดยอดตัวเองดี แต่ไอคนในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่ดีสักคนครับ ผมถามเข้ามานะครับ บางคนได้คะแนน 40,000 50,000 ได้เป็นสสบางคนได้คะแนนเป็นแสน ได้เป็นสสมาจากเสียงพี่น้องประชาชนครับ หลายๆสายตาหลายๆความคิดครับ เขาคิดแล้วเขาไต่ตรองแล้วเขาจึงเลือกคนนี้เข้ามาครับในสภาผู้แทนราษฎร แต่ดูถูกคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชนแต่ละคะแนนเนี่ยเป็นหมื่นๆคะแนนเป็นแสนๆคะแนนครึ่งคะแนนครึ่งแสนเนี่ยดูถูกบอกว่าเอ้ยไอ้พวกนี้ไม่มีความรู้ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ มันเลือกตั้งมาแล้วพวกเราก็จะล้ม เลือกตั้งมาแล้วสสก็ไม่มีคุณภาพครับ ผมถามมาสสแบบไหนมีคุณภาพครับ อย่างพวกมึงนั่นแหละ พวกมึงก็คือยาหมดอายุไง พวกมึงก็คือของที่เขาไม่เอาไงครับ ที่เขาคัดออกแล้ว เป็นเศษขยะครับนี่แหละเขาเรียกว่าขยะสังคมครับ ขยะทางการเมืองครับ แต่อยากเล่นอยากเสนอตัวครับแต่ตัวเองเล่นไม่ได้ ตัวเองทำไม่ได้ ไม่มีผลงานให้ประจักษ์ ไม่มีผลงานให้พี่น้องได้เห็นครับไม่มีผลงานที่พี่น้องจับต้องได้ครับ แต่มาอวดอ้างตัวเองว่าตัวเองนี่เป็นพระเอกตัวเองนี่ดี ดีตรงไหนล่ะครับ ดีแบบนี้นะ มันก็เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วสิครับ เชื่อใจดิครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาให้อำนาจมาแล้วครับ พอตัวเองไม่ได้เป็นอยู่ในตำแหน่งเรียกร้องให้ลาออก ยอมรับไม่ได้ พอตัวเองอยู่ในตำแหน่งบอกว่า ค่อยแก้ไขกันไป คือมันมองต่างมุมอยู่แล้วครับ ผมบอกเลยว่า ไอ้ม็อบที่มันเกิดขึ้นนี่ครับ ถึงจะมีน้ำเลี้ยงกอรมนต้องดูให้ดีครับ ต้องดูให้ดีครับ เอากฎหมายที่มีอยู่ผมพูดเมื่อวานนี้ผมก็พูดวันนี้ผมพูดอีกครับ กฎหมายที่มีอยู่ครับ เอาเยี่ยง แต่เอาอย่าเอาตัวอย่างครับ นั่นนะ ประยุทธ์จันทร์โอชาครับใช้กฎหมายทุกอย่างครับ มาปราบม็อบครับ รัฐบาลนี้ ถ้าฟังผมอยู่ครับ ตั้งทีมเลยครับทีมปราบม็อบ นะ ทีมปราบม็อบครับ สอดส่องเลยครับดูแลเลย ว่าใครทำอะไร เส้นทางการเงินมาจากไหนท่อน้ำเลี้ยงมาจากไหนครับจัดการครับ ออกมาตีแผ่ต่อหน้าสื่อครับ เส้นทางเงินครับมาแล้วจากไหนไหลมาจากไหนจากใคร ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ใครจะสนับสนุนครับ เรื่องแบบนี้ครับ ม็อบไหนๆครับถ้าไม่มีเงินตายหมด เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายครับ ถ้าบอกว่ามาด้วยอุดมการณ์คงไม่ใช่ครับ คงจะเข็นออกมาครับหัวละเท่าไหร่ ค่ารถอยู่ที่ไหน ใครเป็นท่อน้ำเลี้ยงครับ เอามาตีแผ่ให้พี่น้องประชาชนเห็นสักทีเถอะ นะครับ สามารถตรวจสอบได้ครับ เห็นไหมฮะ ขนาดถือธงไปแล้วครับ ออก TikTok มาครับ คนหนึ่งบอกออกไป คนหนึ่งบอกอยู่ต่อ อยู่ต่อ อยู่ให้นานๆครับ เนี่ย ผมถึงบอกว่า ความจริงมันมีอยู่ครับ ปั่นยังไงเสีย พี่น้องประชาชนเขารู้อยู่แล้ว ไอ้น้ำหน้าพวกนี้ครับ ต้องบอกว่าทุย กูเห็นหน้าแต่ละคนครับ ไม่เคยสร้างสรรค์เลย ไม่เคยคิดจะพัฒนาประเทศเลยครับ คิดแต่อย่างเดียวครับ จะเหยียบประเทศชาติของตัวเองให้ล่มจมเท่านั้นครับ ให้พี่น้องมั่นใจเลยครับ หลายคนว่ารัฐบาลนี้ครับ ถ้าขาดพรรคการเมืองพวกนี้แล้วครับ เนี่ย ที่มีการต่อรองอยู่ตอนนี้ ที่กำลังกักอยู่ตอนนี้ครับ ว่ารัฐบาลนี้จะเดินต่อไปไม่ได้ครับ และผมก็เชื่อว่า ถึงบอกว่าเราอย่าไปคิดแทนเขาทุกอย่าง ถ้าเราไปคิดแทนเขาทุกอย่าง เราจะเหนื่อย เราจะไม่เป็นอันกินอันนอนครับ ปล่อยให้เขาแก้ปัญหากันเองบ้างนะครับ และผมก็เชื่อว่าเขาแก้ปัญหาได้ หลายคนมองอย่างผมนะครับว่า และหลายคนก็โทรถามผมว่า หนุ่มเสรภูมิรัฐบาลนี้จะตั้งรัฐบาลต่อไปได้ไหม ผมบอกได้ครับ เขาไม่ได้ เขาเรียกว่า ไม่จนตรอกขนาดนั้นหรอก เขามีความรู้ เขามี connection ครับ ไม่งั้นเขาไม่ตั้งรัฐบาลในภาวะฉุกเฉินได้หรอกครับ ในภาวะที่อีกกลุ่มหนึ่งไม่เอา กลุ่มหนึ่งต่อรองได้หรอก ฉะนั้นแล้วครับ ผมยืนยันครับว่าไอ้ดาราต่างๆครับ หรืออินฟลูต่างๆที่ออกมาพูดกันนะครับ ผมเชื่อว่า จริงอยู่ครับ ผมไม่เถียงหรอกว่ามีความรักครับ แต่คุณต้องจับประเด็นครับ จับคำพูดนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีคือคนที่จะเจรจาให้ไม่ให้เกิดสงคราม ผมบอกว่าลิเกวงหนึ่งครับ มันมีทั้งพระเอก มันมีทั้งนางเอก มันมีทั้งตัวตลก หมอลำเหมือนกันครับ มันก็สไตล์เดียวกันครับ ทหารมา ไพร่ฟ้ามากับบลึงเครื่องข้างมาเลยนะ แต่นางเอกมาต้องมาเงียบๆ พูดจาไพเราะ มันไม่ต่างกันหรอกครับ ชีวิตจริงกับละครเนี่ย มันคล้ายๆกันครับ มันก็จะสร้างมาจากชีวิตจริงนั่นแหละครับ ผมถึงบอกว่า ยากครับ ตอนนี้ครับ ที่จะมาปั่นกระแสและดึงมวลชนออกมาแบบล้นหลามครับ ให้พี่น้องไว้ใจได้ครับ เพราะว่าเขารู้ข่าวสารต่างๆนี่ครับ มีทั้งรุกทั้งรับ มันเกิดขึ้นแล้ว ในสังคมไทย ในสังคมสื่อครับ ก็ฝากไว้ครับ ให้พี่น้องใจเย็นๆครับ กินข้าวให้อิ่มๆ นอนให้หลับๆครับ ประเทศชาติไม่ใช่ของเราคนเดียวครับ เดี๋ยวสักหน่อยครับ ถ้ามีใครทำความวุ่นวายเยอะๆครับ มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาต้าน ถ้าเรารักประเทศชาติเราอยู่ในบ้าน มองดูซิว่าไอ้พวกนี้มันจะทำอะไรนะพี่น้องเห็นไหมว่า ตั้งแต่มันประท้วงมาเนี่ยครับ ถ้ามีสมุดเนี่ยครับ มันจดประเด็นไม่ไหวแล้วครับ เป็นเล่มแล้ว เพราะว่ามันตอนนี้เขาเรียกว่าม็อบไม่มีจุดยืนไง จุดยืนมันอย่างเดียวก็คือต้องไล่นายกรัฐมนตรีไม่ได้สนใจอะไรเลยครับ เห็นไหมมีกระแสอะไรในสื่อสังคมต่างๆ มันก็หยิบมาประท้วง หยิบมาวิพากษ์วิจารณ์ หยิบมาล้มรัฐบาล ม็อบกระแสนะครับ ไม่ใช่ม็อบอุดมการณ์ไม่ใช่ว่ารัฐบาลผิด เขาเรียกว่าจับกระแสมาค้านครับ ไม่มีทางเกิด เพราะว่ารัฐบาลนี้ครับ ไม่ได้หน่อมแนม ขนาดที่คุณจะทำอะไรก็ล้มได้ครับ ผมยังเชื่อใจและจำคำพูดที่บอกว่า นายกทักษิณไม่มีไว้ให้รังแกนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ เนเองก็ส่ายหัวแล้วตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าทุกวิถีทางแล้วที่ทำออกไปก็คิดว่ารัฐบาลนี้จะล้มครับ ขนาดที่จะชูคนอื่นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพรรคตัวเองด้วย ยังปั่นไม่ไหวเลย เพราะว่าเขารู้ทางมวยคุณแล้ว เขารู้แล้วว่าคุณจะทำอะไรครับ ต้องย้ำอีกทีคำว่าจบแล้วครับเนนี่ครับ ผมเป็นคนพูดคนแรกครับ และวันนี้ผมก็ยังย้ำอีกทีหนึ่งว่า จบแล้วครับเน ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ